กลายเป็นแบบนี้ได้ไง ฟลอยด์เมเวทเธอร์ปะทะจอร์นก็อตติ ทีมงานดวลกันแล้ว
เวลาฟลอยด์เมเวทเธอร์ขึ้นชกทีไร คนทั่วโลกก็ให้การจับตามองว่าไฟต์นี้จะน็อกอีกหรือเปล่า แต่ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ได้เดือดตรงบนสังเวียน แต่เดือดตรงที่กองเชียร์ของทั้งสองฝ่าย ไม่พอใจที่ผู้ตัดสินสั่งยุติการชก เมื่อทั้งสองฝ่ายขึ้นบนเวทีปะทะกันเหล่าพี่เลี้ยงเหล่าเทรนเนอร์ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย ไม่เพียงแค่นั้นล่างเวทีก็ยังมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ผู้คนชุลมุนมั่วไปหมด ไปดูภาพบรรยากาศว่าเกิดอะไรขึ้น
ให้คุณจับตาดูช็อตดีๆครับ กำลังจะเกิด อะไรขึ้นบนเวที ฟลอยด์โจมตีไป จอร์นก็อตติ นี่รับมือกับฟลอยด์ได้ พอสมควรนะครับ นี่ก็อตติก็สู้นะครับ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นดูจังหวะนี้ดีครับกรรมการเข้าแยกทั้งคู่เหมือนกับจะยั่วยุกันนะครับฟลอยด์ก็โอ้โหมีการแบบว่า ก็ตาม ประสาฟลอยด์โอ้โหเอ้านี่ยังไงไม่ยอมครับกรรมการยุติแล้วนะครับแต่ ก็อตติไม่ยอมครับแล้วเข้าไปต่อยฟลอยด์ปรากฏว่าเนี่ยเหล่าเทรนเนอร์กระโดดขึ้นบนเวทีเสร็จแล้วล่างเวทีก็ยังเนี่ยครับตามภาพ อุ้ย ไม่จบครับ แทนที่มันจะจบบนเวที แต่ นี่มัน boxing ระดับโลกนะครับ นี่ครับล่างเวทีก็ยังไม่จบแล้วใส่กัน ข้างล่างเลยโอ้โห โอ้โหกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่ ระดับฟลอยด์เมเวทเธอร์นะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราอาจจะเคยเห็นใน ของคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์แต่ของฟลอยด์เนี่ย ไม่ได้เห็นนะครับ เนี่ยครับภาพบรรยากาศ หลังจาก ที่ต้องมีคนเข้ามาห้ามปรามครับ ต้องเข้ามาสงบสติอารมณ์ ราชตะปะทะต้นน้ำมวยสตรีทบายชกเสร็จเล่นกล้าม นี่ครับฝากคู่นี้ด้วยราชตะ กำลังจะปะทะกับต้นน้ำครับต้นน้ำคนที่ใส่ head guard ครับส่วนคนไม่ใส่ head guard คือราชตะดูตอนที่ sparring กันครับแต่ว่าวันที่ชกจริงเนี่ยจะไม่เล่นกันเบาๆครับจะใส่ 100% เต็ม ในวันที่1ที่จะถึงนี้ ผลจะเป็นยังไงรอดูนะครับคู่นี้
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โจบิวตี้ซาลอนเยื้องกับอาชีวะนครศรีธรรมราช ถนนมเหยง ส่วนไฟต์ของฟลอยด์ในครั้งนี้ คงจะดังกระฉ่อนไปทั่วโลก ยิ่งกว่าเขาขึ้นชกตามปกติซะอีก และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม